จ้าเอ๋ยิ้ม
เขาจะไปว่ายน้ำกันแล้วจ้าอ่ะขอเสียงคนพร้อมก่อนอย่าเพิ่งไปขอเสียงคนพร้อมหน่อยเร็วอ่ะอีกครั้งหนึ่งขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วป้าดูแผ่นหลังดูแผ่นหลังมาใหญ่แท้ดูแผ่นหน้าหน่อยแผ่นหน้าขี้โป้หน่อยโอโปดอุปาดอุปาดขี้โพเมียมาโพดโพดแต่ขี้โพเมียถูถูให้เนี่ยถูถูขี้พอนะกันแดดพอนะเอามือมาเอามือมาโอเคอ่ะถูขาหน่อยถูขาตัวเองหน่อยลูกถูขาตัวเองหน่อยค่ะถูขาตัวเองหน่อยเร็วถูนี่ถูนี่ถูขาพ่อเหรอโอ้ยพี่น้องจะพาไปว่ายน้ำกับนั่งจะพาไปว่ายน้ำเข้าใจบอโอ้ยใส่หอดผ้าอ้อมกันน้ำพอได้พี่น้องผ้าอ้อมผ้าอ้อมแบบใส่ในน้ำได้ด้วยเอาถูให้พ่ออีกเหรอถูให้พ่ออีกบ่าลูกมือมานั่นโอ้ถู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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วอะไรเอนาเอเอนาเอเอนาไปไปไปเที่ยวไปพร้อมยังขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะทุจ้าก่อนทุจ้านานสวัสดีค่ะกราบช่วยอ่ะอีกหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งทุจ้าโอ้ยอยากมีแต่ขี้เงินเดียดช่วยพอเว้ยหมอลำสิงต่อก่อนทำนองอุดรธานีนี่ถูถูดีๆถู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 เราจะไปกันแล้วเราจะไปว่ายน้ำเราจะไปว่ายน้ำป้าแจ๋วเสร็จหรือยังป้าแจ๋วเสร็จหรือยังเขาพร้อมไปเลี้ยงคนละเด้อขึ้นมาแล้วเด้อใส่แล้วค่ะมาป้าตามหนูมาเด้อโอ้โหเหนื่อยจังเลยปะคือวันนี้เหนื่อยจังเลยปะโหแดดจังเลยปะโอ้แดดจังเลยน้ำเวตตาเวตตาอุ้ยมาฮันลีอุ้ยมาฮันลีอุ้ยมาฮันลีเย้นายตาเย้ผู้ช่วยกันผู้ช่วยกัน ปูสู บ้าหันปูสูบ้าหันเร็ว โอเค ฮันแดด โอ้โหมีสนามหญ้าให้วิ่งด้วยนะลูก มาเล่นน้ำน้องนาริตาเด้อบอกแฟนคลับดิดิบอก เอฟ ซี ใช่ไหม บอก เอฟ ซี มาเล่นน้ำกับน้องนาริตาจังซี เอาเตะน้ำด้วยเตะน้ำด้วย เตะน้ำด้วย โอ้โห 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 อ่ะพอนั่งลงดิ พอนั่งลงสิ อ่ะไปความมา ตึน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  ตึนตึนตึน ตึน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  เฮ้ย ยา เฮ้ย ยา เฮ้ยยา เฮ้ย ยา โอ้โหฮัลโหล เอฟ ซี บอกที่มาเล่นน้ำกับนาริตะจังเด้อ มาเล่นน้ำกับน้องนาริตะจังเด้อ ผู้ช่วยกันผู้ช่วยกัน โอเค โอเค มาดูวิวกันดิ
เออ มันเป็นลม
อ่า
เอาก็มาใส่นี่แหละก็ไม่ใส่น่ะ
เอามาอยู่ ไปเอาไปเอาลงมา กำลังขึ้นมา
ไปซ่อมไว้ก่อน
รอห่วงยางอยู่จ้านะโนจี อ๋อยยา
จ้าเอ๋ ใครอารมณ์ดีนะนี่
ห่วงยางรออยู่จ้ารอห่วงยางอยู่จ้า ถ่ายรูปไปแล้วสิ อ่ะยืนยืนยืน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สองสาม ให้ตา เอาน้ำทะลุละ
ดูดู
จะยกหรือไม่ยก
หนึ่ง
รอห่วงยางอยู่ ห่วงยางอยู่ห้องล่างพระคุณขึ้นมาพระขึ้นมาไงบอก
มาแล้ววันยิ้มแล้ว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 
ไอ้สวยยกมือกัน จะยกหรือไม่ยก
อันนี้ข้างหลังอ่ะ
เห็น
จะยกหรือไม่ยก
สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ
โอเค
ให้ตาไม่ถ่ายรูปบอกถ่ายรูปเนี่ย
คันนี้ใส่รถเดี่ยวกันอ่ะจอย
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ
ยังไม่เหมือน
ไม่เป็นไรดี
ไปคือมากเก็บมัน คือมากเก็บมันไต่
ยังไม่ลงอีกเนาะ ไม่ใช่คือบอกกระเป๋าคะแน ลงไปว่าหัน
ไปชมวิวปะ
พี่ถ้าพี่เพื่อนพอพี่เพื่อนไม่เลย
แม่เธอขึ้นนานมาใช่แม่เธอน่ะ
อุ้ยเป็นตลกจะบอด
มันก็ลึกอยู่แต่มันก็เท่านี่แหละเอลเนี่ย
เออหมอดพ่อ
พอฮอด
เพิ่งอีกพักหนึ่ง จ้ะอ่าเก็บขึ้นมาเรียนบอก
คือหาเอบอกไป หาเอไป
นี่ อ๋อไม่ดีแบบ
ขึ้นไปไป
ถ้ามาเรียนมาหน้ามา
รอของยางอยู่ของยางไม่มาทีเนี่ย
เล่น จะจะจะยกมือขึ้น
ครับ ไหนดูซิโอ้ไม่ลึกเท่านี้เองแล้วมีพักท้ายเราบ่เนี่ย
จะยกมือขึ้น
อ่าถ่ายรูปหน่อยนี่ตะ
อันหนึ่งสองสาม
สอง อ่ะหนึ่งสองสาม
ใครจะไปกับพ่อพ่อกันเด้อ
มาหาพ่อเรามาหามาหาเขา
เอา
มารับหนูหน่อยจ้า
คนโอนในงามเลย
เย้
สวย
วิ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 ใครไปนวดนวดนวด
วิวดีมากแบบ ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกพระจ๋าพระช่วยจัดสรรให้หนูเจอที่สวยกว่านี้เถิดสาธุ
สวยกว่านี้เอาซะอีก
เดี๋ยวเขาจะไปแล่นสีหลังมือนี่เขาเวียน
วัด
สีหลัง เออเอาไหมเอาไหมมาเอาแบบแบบธรรมดา
โอ้เจ้าผู้ใจคนเนี้ย
ลมจับจับ
สามสอง
อะไรนั้นนั่นจิ้ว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 อันนี้พุงชายพุงตะ
สามสอง สามสอง เออ
อันนี้คือวิลล่าส่วนตัวของเรานะครับคือ
อี
บอกเลยว่ามีแต่ชาวเราเท่านั้นมีแต่พวกเรา
โอ้ย ปิ๊ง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 อันนี้น้ำปอมแปมปอมแปมปอมแปมปิ้ว
โอ้โหตีนข่อยวัด
หืม
จ้าจ้า
มันลึกไปหนาประเด็นข้างทุนนะ
มาไปแล้ว
ไม่หรอกมันเป็นสาชมวิวเขาไม่กล้าทำลึกหรอก
เอาลงได้ไหมเนี่ย
บอสลึกแค่นั้นล่ะ
อุ้ยมันลึกไปหน้าอยู่เว้ย
มองอีกภาคหนึ่งบอก
มันเป็นมันโอม
คือบอกขายังมึง
การนี้เดี๋ยวนี้มันลกไปเรื่อยๆนี่
โอ้หอดหอดนั่นละหอดนั่นละหอดให้ชมวิว
ว่าลึกอีก
อ้าวพ่อมารับนี่แหละ
ลึกไป
โอ๊ย
เฮ้ย
ลึกอีกพังนี่
มันสียังไปบ่
แมน
ต้องละ
<laughs>
ไม่ใช่โอ้เสียงหัว
กล้องมันจะหนาจะร้อยน้ำมันเท่าไหร่เนาะ
ไอ้พ่อเลย
เธอก็ลงมาดิล่ะคือลงมาบ่บ่บ่เด่นตี
อุ้ยบ่บ่เล่นสิทาไปตกหลุมบอด
อันนี้จะเป็นโซนห้องครัว โซนของครัวพี่น้อง โซนของครัวกินข้าวกินน้ำแล้วก็โซนคาราโอเกะตรงนู้นแบบว่าฟังเพลงตรงไหนตรงนู้น
เอามีคาราโอเกะ
เป็นแบบที่นั่งแบบเหมือนห้องโถงเลยมีห้องน้ำด้วยไม่ใช่ตัวรอ standby รอ
ที่มองนางลายลายเป็นตตีลังกาอยู่
ฮะ
มองมันลายไหมมองนางมองนี่มองนี่มองหัน
อยู่นี่ว่าซื้อซะ หาสิบคนก็อยู่เลย
ว่าไปเห็นนะยาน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 เออยานยาน
โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวกลัว อยู่ข้างล่างมีพักอันนี้อยู่
อืมมีดล่ะ
พักพักน้ำ การน้ำล้น
กันน้ำ
วิวดีมากจ้า
สวยไหม สวยไหมคะ
ทั้งหมดเห็นนะก็ลึกกันยาก
เย้
ยิ้มยิ้มมันวันนะเหมือน
เอาไปภาพคืออันนั้นคุณแม่ถ่ายบอกบอกน้ำตามาให้แน่หัน
เราแต่งสุดอยู่
อืม
เอ้ย เฮ้ย เออมันยิ้มเบาๆเลยเพื่อน
ก็คือว่าตอนนี้คือทั้งกลัวทั้งทั้งสนุกนิดนึงไง
เอออย่านิดนึงละกัน
หนึ่งสองสาม
แล้วบอกวิวกันดีเปิดกระจก
ยืด จุ่ม
ตุ่ม ถอยหลัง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 
เอาก้นกันนะ
นี่นี่เล่นน้ำเนี่ย
ไอ้วิ่งวิ่ง
หานี่ไปขี้เกียจเล่นละใช่ไหมถ้าขี้เกียจแล้วขึ้นเลยไป
อยากเรียนอยู่แต่ยาน้ำเลิก
ตรงนั้นอะยืนได้อยู่ตรงนั้นน่ะดิ
เดี๋ยวผมบอก
ผู้ชูกันผู้ชูอีชีกัน
ผู้ชูผู้ชูอุ้ย
เอ้ย เอ้ย
อาจจะเอียนได้หนึ่งสอง
ช้
ช้
เอาก้นกันนะ
ำ
ำ หนึ่ง
สอง ช้ำ
ใครจ่อยยกมือกันไหนใครจ่อยยกมือกินดิ
เร็ว
ช้ำ
อืม
อืม
อะ อะ เจ๊
ไปพูดไปพูดไอ้
อ่ะเอารถมา มีสนามหญ้าพร้อม
โทรศัพท์โทรศัพท์พี่
เออใช่ไหม
มาฝากไหม โทรศัพท์เขา
ตามไปแล้วก็จะตามเจ้าไปแล้ว
ตรงนี้หนูเดินยืนได้ไหม ได้ไหม
เข้าไปมองใดก็มีแต่มองไม่ไม่พี่น้องมองนี่ก็เขาจะเปิดให้จองสามเดือนนี้เท่านั้น
หนูก็ไปยืนลูกหนูก็เอาขาหย่อนแล้วก็ยืนมาจ้ะ
เอ่อ
ลองยืนสิ
บ่ถึงบ่
บ้านหมอลำแพ้วๆค่ะ
ไหนดูสิ ถึงจะว่านั่งบ่ยืน ห้าสี่ร้อยอย่างเดียว
เดี๋ยวหนูรออันปอกแขนหนูก่อนฉันสิร้อย
โอเค
ปอกแขนหัดว่ายน้ำปั๊บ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  ปั๊บ ใช้ว่ายน้ำของแท้ไปได้เลยหนู แต่ขึ้นนานุดเรือขึ้นนี่
เอาปล่อยฝรั่งเขาเห็นไหนคือเขาโยนลงเนาะเขาไปอู้หนักกว่ามาแห้งเนาะ
เล่นบักคอดในน้ำเนาะก็สิบยาน
ว่าเมียบอกว่ามันออกมันเอาจุ่มเลยดิ
อ่ะบ่เริ่มต้นคอดว่าได้แนะนำแล้วเนาะก็สิบยานที่เด้งหน่อยกันเลย
ค่ะ
นอนตุ่มเลย
เอาเอาน้ำสิ
อ่า
อืม
ไป
เป็นสำนักงานหมอลำค่ะ
เดี๋ยว
ห้องอย่างเท่กันไหนใช่ไหมหนู อืมพอขั้นละ
<laughs> ต้มแต้มต้มแต้มต้มแต้ม เอ้ยอุ้ย อุ้ย
ว่าวิวอยู่นี่มือขึ้นมามากนะมามาหมดนี่มากกว่าแล้วก็ถือว่าพร้อมเนาะ
ก็ถือกว่ามองมันมันคันติดชายหาดเขาแบบเพื่อเขาเล่นน้ำทะเลได้พอมันก็ราคาสูงกว่า อันนี้เขาถ้าเปิดสามเดือนเนี่ยมันมีผู้มาพักวันนั้นนี่
เขาว่านะ
ถามแล้ว แล้วเพิ่นสร้างอยู่หลายปีแล้วแต่ว่ามันติดโควิดก็หยุดการสร้างไว้แล้วก็สร้างมาเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่เพิ่งเปิดให้จองเดือนที่สามเดือนนี้
ลอง
ยังไม่มีใครมาพักพี่เท่า
เขาบอกผู้จัดการหน่อยนะว่ามาครั้งหน้ามาราคาเดิมนะผู้จัดการ
บอกอยู่อันมองมองเก้าก็มองมือนี่เพิ่นหูจักกัน เพิ่นว่านั่นกันนี่เลย เพิ่นเป็นหมู่กันกับพี่คนนี้พี่พี่ซ่ากับพี่นี่เป็นหมู่กัน
อืมเพราะว่า อืม
เข้ามาพิเศษเนี่ย เนี่ย อุ้ยมวน
สนามอยากมีแหม่ไปว่าหน่อยเรียนก็เลยสิ
มวนหลายผู้มวนกูมู
มาเมื่อขึ้นเลิกมือนี่เลิศกว่าเมื่อขึ้นนี่บูเอฟซี
เข้าแบบว่าอันนี้สองแบบไงแบบว่านกับชายหาด
แต่แบบเมื่อวานกับ
งาน คนละแบบ
กับมักอยู่
ค่ะอันตอนนี้มีขายของค่ะตอนนี้หนูมีขายของ
แบบนี้ฟิลดาราใส่ชุดว่ายน้ำยืนใช่จึงยืน
ยุ่งเทียนเนี่ยยุ่งเทียนเนี่ยมันจะเป็นกระจกก็ได้มั้งนี่
มันมีหลายแบบ
นี่ดาดฟ้า
แบบกระจกกับแบบแบบ
ไปไปมาไหม เนี่ยเขาตากก่อนน้ำบัน
ก็สีดน้ำไปใส่ เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะอ่ะทาผิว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 
ทาครีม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 
อะตะกีมนะ
ทาครีมทาครีมโอโจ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 ย
มากเตือน อืมเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะล้างหน้าล้างหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนนะ
นูซีแล้วไป
อุ้ย
เราไปของอย่างมันเนี่ยมันสิดุน ไม่เถื่อ
ก็แต่ง ก็แต่งตัวอยู่บ่
เมื่อยังเราท่านก็จะได้ไปเราง่ายจังหน่อยนี่มันจะทำ
บอลแล้วผมไม่อยู่
บัว
มันสิหาโมงเลย
นั่นแหละ นั่งอยู่คือมาเราเอามาคือมานั่งถากคือมาดูหน่อยว่าเถื่อ
เอาแล้วมาเล่นไม่แต่
ปัจจัยก็ขึ้นขึ้นมาบุญเนี่ยถ่ายคลิปอยู่บ่ลงคลิป
บ่ดิหันสวนเนี่ยเราบ่ได้เห็นหยังเลย
เอาคันเก้มันก็มายืนมึงก็ได้มองนี่นั่นนะ
อืม เย้
อร่อยด้วย
อะเย่ หนาไปแล้วนะไปแล้วไอ้น้ำน้ำตึกปักตึกปักตึกปัก ขึ้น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 
โน้อย่ากินไม่เอาไม่ได้
กิน
เฮ้ยหนูยืนลูกยืนแต่ว่าไม่กินนะลูกนะโอเค เราหัดยืนดู อยู่ในผู้อยู่ในผู้อยู่ในการโอ๊ยเซโน
เดี๋ยวลองเลย กินน้ำเล่น
พระเจ้าคืออิ่มดิ เล่นกันเชียร์ด้วยนั่นนะเขาอันคลิปตรงนั้นได้หน่อยนะเขาไหวน้ำนะ
ไหวได้เหรอเขาจะแอนปอกแค่นั้นไหวได้ แต่ต้องหาอะไรนั่นไหว
ก็หยิบไปไปแล้วจุดจุดจุด <laughs> เอ้า ไป
เย้
เขียวมันนาเขียววะ
ว่าทั้งยานทั้งมวลเอาเอา ลองดูโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ป้า ไหนป้าป้าป้า กินฟุ้งคนกันนะ
<laughs> ยา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟุ้งกันอยู่ไหนนี่แน่ บุ้ยบัง
แม่เธอน่าจะหลับแล้วมั้งฉันว่า
บังข้างกลางเลยพี่น้องข้างล่างแบบสูง
เป็นภูเขาข้างบนข้างบนเป็นภูนะดูสิข้างบนอ่ะ
เราอยู่หลังสูงสุดเลยนะ
น่าจะสูงสุดมั้งเนี่ย
สูงสุดค่ะ ถามเลย สูงสุดเลยสองหลังนี่
แต่ว่าอุ้มลูกในน้ำไม่เหนื่อยนะ
มันเบาได้นะมันเบา
จับให้แน่น
โอ้ว่ายว่ายน้ำค่ะว่ายน้ำของเด็ก
ตูจ้า เป็นอย่างนี้
น้ำได้
เอาเอาเอาสิมาฉันบอก
เอา
เอาก็มีอันเดียวอันน่าเสีย
นี่เดี๋ยว แขนนี่
ไหนลองสิน้ำน้ำน้ำมูน้าช้างใส่ให้ที่น้าช้างหน่อย
เอาเข้าใจไหนใส่แขนอันนี้ใส่แขนบ่นี่
นี่นะคะอุปกรณ์
เออ
อันนี้
เอาหนูถือมา
แล้วสิถือกล้อง โอเคลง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 เดี๋ยวให้น้าเอใส่อันนี้ให้หนูก่อนเนี่ย มันมันเหนียนพูดติด
บ่
ใช่มาตรฐานนะบ่นี่
เอา
เออเอาใส่
เอา
สุบเลยจ้า
พุ่นละเพิ่นเอาแขนยัดใส่
วางนี้วาง
มันเปียกมันเลยหยาดยากเลยนี่ผิวมันเปียก
อ๋ออันนี้นะตึงแห้งรถ
เอาใส่อันนี้บ่ได้บ่
อันนี้มันไหวนะ
อันนี้ก็ใส่ซุปใส่แขนได้บ่นี่บ่
เอามาเอาแขนดูใส่เนี่ยใช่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 
เฮ้ยกลัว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 อืออีซี่กว่าอีซี่กว่าอีซี่กว่า โอเค
แขนมันเปียกมันเลยใช่ไง
โอเคเรียบร้อยแล้ว อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
<laughs> เราดูที่เป็นไงถ้ามันมีเนี่ยอ๋อ
มันสิมือมันอยู่สีแล้วไงเวลาลงน้ำ
อืมเอา
อ่ะข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเขาเจงเขาเจงหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยแล้วใส่ไอ้นี่อีกชั้นหนึ่ง
อ๊บ เพิ่นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบอกไปเล่าไปไปไปเล่าหมูตื่นปะ
บอกบ่ล่ะเอาลง ดึงขึ้นอีกนะขวาขวาน่ะ
อ่ะดึงให้เนี่ยมันดึงมาเลย
อืมแน่นน้ำมันถือน้ำมันเลยเหนียวไปไปเลย
เป็นไง
โอ้ยรออีหลี
ร้อยแต่ว่าปากอยู่นั่นไง
อ๋อเนี่ยนี่คืออย่างสั่นบอด
เอ
ร้อยอีหลี
้
ตัวนั่งกว่าสิ
กดไปร้อยมองคุณเลย
ไปเล่ามันตื่นตื่นไป
มองตื่น
ตื่นบุญ
โอ้ยลีกาโตโกเชมาสเดียดได้แบบนี้ลูก
อันนี้เพื่อกันให้หน้ากันตีขานะให้มัน
มองตื่นเห็นไหม
แดดร้อนเด้อ
ตีขาตีขาปอมแปมปอมแปม
มาลองดูสิ มันเดือดจังวะ เอาหงายยืนดีๆ
พี่พ่อพี่ ฝุ่นมุมฝุ่นบอดเนาะ
เออมาเนี่ย โอเคเอาลอง
หนึ่งสองสาม
เสียเพิ่งเสีย
จะยืนแล้วบัดนี้
<laughs> เด้อเดียงอันนี้เขาช่วยไม่ต้องเอาออกเขาช่วยเขาช่วยหนูนั่น
อย่านวะเอ้าพอเห็นวันกิน
เดี๋ยวมาพ่อ
เอ๊บเอ๊บ
ไงหลังเนี่ยบอด
ง่ายกับว่าแบบ
มันไงก็เป็นอย่างมันบ่นี่มันไงมันด้วยมันไงก็เป็นอย่าง
มันสิลอยไปแต่ว่ามันงับปากว่ามันติด น้ำมันเข้าปาก อืม
โยอันนี้อันนี้อันนี้ช่วยอ้าวตาอ้าวตาเอเอซัตตุ
อยากเอาออกอยากเอาออก
บอแมนบอแมนบอแมนเบิ้งมันจะเอาให้เสียงไปข้างหลังนี่เออ
อืม
อ้าว
อากางแขนเลยบัดนี้
ฮึบ ฮึบ มามามาพ่อมา
มาแล้ว
นี่นี่นายตะตะ
โอ้ยมันอยู่ขวาแขนเพิ่นนี่
เอา
ไก่ว่ะ ใหญ่
ต้องลองลองใส่ในเบิ่งดูพี่เองนี่หู
ต้องใส่นิ้วบ่
ใหญ่อีกเยอะหน่อย
ตัวนี้สิอาจจะดีกว่าแต่ว่าอันนี้มันจะช่วยหลายนี่เพราะมันให้นั่งเลยอันนี้
แต่เนี่ยนะ
แต่ตอนนี้อุ้มหมดเลยนี่
ลองเบิ้ง
อันนี้มันอุด
อันนี้อุ้มหมดเลยแบบบ่จมเลย
อาจมันอาจจะเอาอันนี้ก็ได้เอา เอาแค่นั้นลูกไว้ร่มบ่
เอาออกซื่อๆเอาขึ้นมาสิล่ะ
มันเหนียวได้บาน
มันเหนียวมันถึงน้ำมันเหนียว ต้องใส่กวนลง
บัดออกให้ในบันนี้แค้นสุดๆ
เนี่ยอันนี้ออกก่อน
อืมเอาแขนขึ้น
บัวอะไรเลย
ถึงนะ ปล่อยลม
ปล่อยลมหมด มันนาคันเป่าอยู่บนขึ้น
นั่นเด
เอาล้งหย่อนวิ่นเหรอเด้อแม่หน้ามาหลายนะ
เออชุดบอลคือสวยค่ะชุดนี้
เอามา
นี่ลองเลยจ้า
หนาหรือหลังเนาะแบบนี้ข้างหน้าตัวนี้
น่า
มันมีวิธีใส่ด้วยเหรอพี่
คือข้างหน้า
เพราะว่ามันมีเขียนใช่ไหม
ไอ้ยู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 เลย
ลองลองดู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 ใส่แล้วไปเที่ยวว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
ลองดูลองดูดู เฮ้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 
โอ
อันตรายอันตรายอันตราย
้อันตรายปลอดภัยเจ้แล้ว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 เอาแขนซุบบันฟังนี่ เอาจัดจัด <laughs> กัดเหรอหนูจะกัดเอาใส่สุกก่อนสุกก่อน อันนี้ต้องหนูต้องไงก็หนีบ่
ส่วน
แม่นมันสำหรับสามขวบ สองสามขวบ
เอาเอาลงน้ำเมืองบ้านนี่
แต่อย่างน้อยนั่งก็ชินใส่ตัวนี้
ลองดูลองดู ร้อยบ่บอดโอ้ยเหมือนใหญ่หลังเลย
มัน
มันมัน
โอ้ย
เออความ
มัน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 เมื่อเมื่อกี้อันนี้ดีอันนี้มันมันไม่ได้ทำงาน
เดี๋ยวใหญ่จังน้อยกี่มังเล่นตัวนี้ละง่ายไป สองปีม้วนไปยัง
<laughs> หงายหลัง
เอาไปลอยไปเสร็จแล้วเขาจะได้ชินไปลอยอือดูใส่แล้วลอยได้วิ่
โอ้ยบิดแล้วบิดแล้ว
งบิด
ก็เอา
นี่อันนี้ดีกว่านี่
นั่งมานั่น
เอ้ย สิอุ้มเล่นก้อนหรือว่าน้อยทำนี่ก็ได้
อืม
ต้องสองขวบ
เอาออกไหมอันนี้น่ารำคาญอันนี้ หนูว่าปีหน้าหนูเขาเรียนลูกตอนนี้เก็บเอากลับบ้านด้วย
นี่ มันยังเด็กเด็กตัวนี่ ไปเรียนนู่น้
โอ <laughs>
ไปไปลอยไปไปเอานู่นลอยไปเอานู่นไป
เอาก็อยู่ฮะ
ลอยไปเร็ว
เห็นแม่เพิ่น
ลอยไปเร็วจะไปเอาอันนี้ ตาดูนี่ปุ๊บ
ต้ม
ปุ๊บจ้า
ผมเปียกแล้วผมเปียกแล้ว
ไปเอาลูกโป่ง
ต้ม
จำไม่
ใส่บ้าใส่บ้านี่ เอาบ้านี้นี่เล่นนี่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 
พอผ้าเล่นไปไปผ้าเล่น ลอยยังไง
นี่ให้อุ้มอย่างเดียว
นี่ยังไง
เด็ดเด้อ
ไปชมห้องครัวไหมไม่มีอะไรบ้างไป จะได้ปิดคลิปละ
ทำเลยเนี่ย
เออ
จ้าเอ ฮะ
อันนี้จะเป็นห้องครัวนะพี่น้องเด้อเอาเบิ้งเอามีโคกด้วยไม่เป็นวิดีโอเอามีโคกด้วยนะอ้วน
นี่เพิ่นเตรียมมาให้อยู่บ่นี่
เอาบะหุงก็มีผักก็มีเอาก็ดีเถอะ มีไหม
มีบะหุงมีโคกมี
ปืด
เครื่องครัวครัว
พี่ไม่คลิป เอาพี่เอกขึ้นหาหาบะหุง โคกสากก็มีนะอยู่นี่นะ มีประตูยางเลยประแดกพอดีมีเบิด
อ้าสุดว่ายน้ำบอลไหม
ซื้อมาเลยแล้ว
เห็นด่างไหมเห็นไง
บอกหุ้งห้าละ
เห็นหยิบถ้ามันกะถ้ามันจะอยู่ไหม ไปเล่นอีกนิดนึงแล้วรอแม่เธอมารับต่อฉันจะได้ไปเปลี่ยนชุดแล้ว ว่าน้ำไผ่นะ
ไม่โทรศัพท์หรือเปล่า บอกเลยก็ยัง
เหี่ยวด้วยใครอยากเข้ามาด้วยใครอย่างนี้แหละ เอา
เอามุมนี้แต่อยู่บอดนี่ อันนี้แจ้งเลยแหละ
อุ้ยเรือไหมลูก เรือไหม
เอาขาจุ่มดิ
ปูชูอิชิ มาหัน วาหันปูชูอิชิมาหันเลยมีสิที่ไหนปูชูมีน่ะมาหันเร็วๆปิกุปิกุอีหันปิกุเนน ปิกุเนนปูชูปิกุเนนปิกุเนนโอเค
อืม
จุบหน่อยๆก็ได้กันจริงๆนะ บอกนั่ง ท้ายท้ายด้วยนะ ตัดอันไหนก่อน ปีคลิปเออ
สาม
โอเคนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็มาถึงประมาณนี้กับสีมีของครัวมีอุ้ยเลิศอยู่เลิศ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 เดี๋ยวรอดูหลายคลิปหลาย ขนาดนะครับผมเอ้าบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ทุจ้ากัน
ทุจ้า
ทุจ้า
ไหนไหนเห็นปู่ทำไงเห็นปู่ทำไง
ไว้ เห็นปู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 
ปู่ปู่ปู่
สาธ
ปู่สาธุเร็วุๆทำไง
สาธุ สาธุ
อืมไหนไหนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนเห็นปู่
ปูจู ปูจู
<laughs> จ้าโอเค